สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับวันนี้นะครับยินดีกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาทั่วประเทศนะครับครม.อนุมัติ 8.1 หมื่นล้านบาทแล้วนะครับโครงการประกันรายได้ส่วนต่างข้าวปีการผลิต 2565/66 แล้วก็เงินไร่ละ 1,000 บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวนั่นเองนะครับทีนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินนะครับในส่วนของการคาดการณ์การจ่ายเงินตารางจ่ายเงินนะครับจะจ่ายได้เมื่อไหร่ซึ่งทางรัฐนั้นนะครับก็แจ้งเอาไว้แล้วนะครับว่าคาดว่าธกส.นั้นจะดำเนินการให้ช่วงของปลายเดือนแต่ว่าต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเนื่องจากว่าอย่างเช่นส่วนต่างข้าวนั้นก็จะต้องมีในส่วนของการจ่ายเป็นงวดนั่นเองนะครับ คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะ รัฐมนตรีหรือครม.นะครับโดยที่มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้เสนอโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 ใช้วงเงิน 81,000 ล้านบาทนะครับในจำนวนนี้จะมีเงินจำนวน 3 ก้อนก้อนแรกคือเงินส่วนต่างข้าวประมาณ 18,700 ล้านบาทก้อนที่ 2 คือมาตรการคู่ขนาน เมื่อข้าวออกเยอะก็จะต้องให้สต็อกข้าวเก็บไว้นะครับจะทำให้ราคาข้าวไม่ตกวงเงิน 7,500 ล้านบาทและอีก1ก้อนก็คือโครงการไร่ละ 1,000 บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าววงเงินประมาณ 55,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของการจ่ายเงินนั้นนะครับย้ำนะครับทั้งเงินส่วนต่างข้าวแล้วก็เงินไร่ละ 1,000 บาทนั้นนะครับคาดว่าธกส.มีมติในส่วนของการจ่ายเงินเนื่องจากธกส.นั้นนะครับต้องช่วยโอนเงินเข้าบัญชีชาวนาคาดว่าน่าจะเป็นประมาณช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับจะมีการโอนเงินให้กับชาวนานั่นเองนะครับโดยที่ส่วนต่างข้าวมีทั้งหมด 33 งวดนะครับแล้วก็เงินไร่ละ 1,000 บาทก็โอนได้โดยรวมทั่วประเทศในช่วงเวลาเดียวนะครับแต่ว่าอาจจะโอนหลายวันนะครับอาจจะประมาณ 3-4 วันเหมือนปี 64 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับทีนี้นะครับแอดมินนะครับขอให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับดูในเรื่องของตารางจ่ายเงินนะครับเป็นวันดังนี้นะครับก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับสำหรับรัฐเนี่ยนะครับแจ้งว่าธกส.โอนเงินช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 65 นะครับก็ตามที่แอดมินเคยคาดการณ์ว่าน่าจะมีในส่วนของการจ่ายเงินนะครับเริ่มจ่ายเงินเนี่ย2 สัปดาห์หลังจากครม.อนุมัติก็เป็นจริงนะครับเพราะว่าวันนี้ 15 พฤศจิกายน 65 นับไป 2 อาทิตย์ก็สิ้นเดือนพอดีเลยนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่ารัฐแจ้งว่าธกส.จะโอนให้ช่วงปลายเดือนนะครับถ้าโอนให้ช่วงปลายเดือนทั้งส่วนต่างข้าวแล้วก็ไร่ละ 1,000 นะครับ ถ้าเกิดว่าโอนช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับก็จะดำเนินการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทได้ก็น่าจะประมาณช่วงของวันที่ 28 29 30 พฤศจิกายนหรือว่าจะประมาณช่วงของวันที่ 1 วันที่ 2 ธันวาคมนะครับประมาณนี้นะครับในช่วงของระยะเวลาในการโอนเงินนะครับเพราะว่าเขาจะโอนวันเดียวคงโอนไม่ไหวนะครับสำหรับเงินไร่ละ 1,000 บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวนะครับคุณผู้ชมดูที่ ในส่วนของสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับน่าจะได้ประมาณนี้นะครับ28 29 30 พฤศจิกายนถึง1ถึง2ธันวาคม65ถ้าเป็นไปตามที่รัฐนั้นนะครับได้แจ้งคาดการเอาไว้ก็น่าจะประมาณช่วงนี้นะครับในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในเงินประกันรายได้เกี่ยวกับเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่รับรวม 20,000 บาทสูงสุดนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของเงินส่วนต่างข้าวนะครับเงินส่วนต่างข้าว ประกันรายได้ปีการผลิต 65/66 นั้นนะครับเขาจะจ่ายเป็นงวดนะครับย้ำว่าเขาจะจ่ายเป็นงวดนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยู่ที่งวดที่1นะครับน่าจะมีการดำเนินการโอนให้ก่อนเนี่ยนะครับเบื้องต้นน่าจะประมาณช่วงของ อาจจะเป็นวันที่ 25 พฤศจิกายนหรือไม่นะครับหรือว่าในส่วนของวันที่ 25 เนี่ยนะครับอาจจะเป็นการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงจากกรมการค้าภายในเป็นงวดแรกหรือเปล่านะครับแล้วก็ดำเนินการโอนให้เนี่ย น่าจะได้ เร็วสุดก็จะอาจจะประมาณช่วงของ 28 29 30 พฤศจิกายนนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงของ สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับคุณผู้ชมลองดู สี่เหลี่ยมสีเขียวนี้อาจจะประมาณช่วงของการจ่ายเงินนะครับทำไมถึงต้องเป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับกรมการค้าภายในเนี่ยนะครับเขาจะมีการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับทุกวันศุกร์ของทุกสัปดาห์นะครับซึ่งปี 64 ที่ผ่านมาเขาก็ดำเนินการอย่างนั้นแล้วก็ภายในระยะเวลา 3 วันทำการธกส.ก็จะดำเนินการโอนเงินให้ก็คือ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะครับที่เขาไม่สามารถดำเนินการได้นะครับภายใน 3 วันก็อาจจะเป็นวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 12 13 14 ธันวาคมประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์โดยคร่าวๆนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับแอดมินขอย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะครับจากที่ทางรัฐเนี่ยแจ้งว่าน่าจะมีการโอนเงินให้ช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับโดยปกตินะครับถ้าเทียบปี 64 แล้วนะครับเขาจะมีการดำเนินการโอนเงินให้แบบประมาณนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็รอดูความชัดเจนในเรื่องของวันเวลาการโอนเงินจากธกส.อีกครั้งหนึ่งนะครับแอดมินกำลังตามข่าวให้อันนี้เอามาแจ้งให้คุณผู้ชมนะครับได้รู้คร่าวๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่เที่ยงตรงแม่นยำและติดตามให้อย่างใกล้ชิดแน่นอนครับสวัสดีครับ